สบายดีทุกคนวันนี้ก็จะพามาสอนวิธีปิดไฮไลท์ a c e b o o k ทุกคนเคยเป็นคลิกกันบอมักจะมีข้อความไฮไลท์แจ้งเตือนเขาตลอดเลยลวเวลาเราหลีนเ Facebook มันมักใจะใเห็นเขาลำคาญทำบิดเทาก็คิดว่ามูเขาคอมเมนต์แต่สุดท้ายกดกลับไปเป็นไฮไลท์สำหรับไฮไลท์นี้ไพ่เป็นเพื่อนกันมันจะโชว์ให้เห็นบาทุกคนเลยส่วนลายจะเป็นผู้ที่มาคล้ายเครื่องจะใส่ไฮไลท์นี้ และเขาจะมีวิธีแก้ใดๆในห้องเบิร์นกันเลยก็ดึงห้องโกเข่ามาทีตั้งขางมือเลยเนาะบนหูโปรไฟล์ของเขาตามลูกซ้อนดิซี่บอกให้เลยตัวนี้ก่จะเป็นเฟซบุ๊กของแอดเองถาวา,ายไพ่บอกขาใจจะได้เกาะสมาร์ทคอมเมนต์หรือว่าส่งมาถามทางเฟซนี้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวแอดจะเข้าไปตอบต่อมาห้องโกจะเข้ามาทีตั้งขาตามลูกซ้อนสี่เลย และต่อมาเฮาก็จะเลื่อนมาทางลุ่มเลยก็จะเห็นการตั้งค่าการแจ้งเตือนหลังจากนั้นเฮาก็กดเข้าไปทีแท็กต่อมาเฮาก็เลื่อนลงม,มาทางลุ่มแล้วก็จะเห็นคำว่ากาวถึงข้างละหลายคนเฮาจะมาปิดส่วนตัวนี้เลยนะทุกคนปิดออก หลังจากที่เขาปิดออกเยียยรหอยแล้วเขาก่ะเรือนถิ่มทันทีแล้วเขาก่อจะมาเข่าใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก่ะลองรีเฟซบิงแล้วขอความที่มีไฮไลท์นั่นก็จะหายไปแล้วมันก็จะบกแจงเตือนอีกเลยโอ้นี้คลิปวิดีโอก็ได้ชินชุดลงแล้วนะทุกคนาวามักหรือว่าถึงใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์หให้ได้เลอขอบใจหลายบาย